วิธีการที่ลินเติบโตมามันดูแลตัวเองเยอะซะจนชินกับความเหงา ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีความสุขกับมันแต่เราชิน เราก็ทำอะไรทำด้วยตัวเองคนเดียวได้
อือฮึ
จัดการเองทำเอง ใครช้าทำแทน ใครคิดไม่ออกคิดเผื่อ คิดแทนทำแทนทำเผื่อ
อืม
แล้วก็อยากจบด้วยตัวเองคนเดียว
อืม
เพราะว่ามันชินกับการที่แบบจัดการเองได้ มันไม่ต้องวุ่นวายหลายคน ลินก็เลยไปพัฒนาสีแดงของลินเพิ่ม
อืม
เริ่มมองเห็นการอยู่รอบข้างของคนรอบข้างที่เขาแบบรักเราดูแลเราอะจากที่แบบ คือความนิสัยไม่ดีอะที่ลินใช้ความเหงาหนักมากคือลินเห็นการมีอยู่ของเขาทั้งหมดแต่ลินไม่ค่อยขอบคุณหรือ happy หรืออยากจะไปหยิบยืมสิ่งนี้กับเขาเว้ยเพราะว่าลินรู้สึกว่า ลินทำเองได้ แล้วพอเขาทำไม่ถูกใจก็โกรธ <laughs> ซ้ำเข้าไปอีกคือ มันจะไม่มีความสุขนะทุกคนถ้าคุณเป็นแบบนั้น
ใช่
ความสุขของลินอ่ะมันก็เลยเปลี่ยนรูปแบบใหม่ลินค้นพบ ว่า ความดีแม้เล็กน้อยที่พวกเขาทำอ่ะเขานึกถึงเราเว้ยเรารักคนอื่นคนอื่นเขาก็รักเราอย่าคิดว่าเราอ่ะทำงานหนักหรือให้เขาฝ่ายเดียวหรือดูแลคิดแทนคิดเผื่อเขาฝ่ายเดียว
เออ ใช่ใช่
พวกเขาอ่ะก็อยากจะส่งสิ่งนี้มาให้เราด้วย
เออ
ลินฝึกที่จะรับความรัก
เออ
และการ เขาเรียกอะไรเจตนาดีของคนอื่นอ่ะเก่งขึ้นถึงแม้ว่าเขาจะทำไม่ถูกใจเลย
อืม อืม
<laughs> แต่เจตนาเขาดีมากลินวิ่งไปรับที่เจตนา
อืม